สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมนะครับอำนาจโซล่าเซลล์2นะครับผม วันนี้ก็มาแนะนำ ปั๊มให้นะครับผมตัวนี้เป็นปั๊ม Hendolo 1,500 วัตต์ AC/DC นะครับผมสามารถใช้ไฟบ้านขับเคลื่อนในเวลากลางคืนได้ หรือใช้เครื่องปั่นในเวลากลางคืนได้ครับผมนี่ ตัวนี้ก็ สิ่งที่ถ้าท่านสั่ง ท่านลูกค้าคุณลูกค้าสั่งนะครับผมก็จะมีตู้อินเวอร์เตอร์พร้อมประกอบนะครับผมมีสายแผงให้ มีแท่งกาวให้ครับผมส่วนด้านล่างนี่จะเป็นตัวปั๊มครับผมสเปคปั๊มตัวนี้สามารถดูดลึกได้70 เมตรนะครับแล้วก็มีสายไฟ50 เมตรเชือก50 เมตรแล้วก็ปากบ่อนะครับผม ชุดนี้ถ้าเป็นชุด4แผ่นนะครับผมจะอยู่ 45,900 ครับผมถ้าเป็นชุด6แผ่นจะอยู่ 55,900 บาทนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผมก็ คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0616323161 นะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ